ครับผมก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับมื้อนี้อยู่กับผมครับโยพาแซ่บคือเก่าครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้นำเป็นเสนอเมนูยำหอยนางรมพี่น้องมื้อนี้ได้หอยนางรมมานะครับเนาะสดๆเลยครับผมพร้อมครบเครื่องพี่น้องเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเขียวแล้วก็แดงแล้วก็มีพริกเผาแล้วก็กระเทียมเจียวนะครับผมไม่ใช่กระเทียมเป็นหอมเจียวนะครับ มื้อนี้ไม่ได้นอนตรงๆพี่น้องผักกระเฉดมามาเป็นสวนเลยผักกระเฉดหรือว่าผักกระถินนะครับ เต็มเลยพี่น้องมาโบอะไรห้างครับผม แซ่บๆนั่นกันครับผม ช่วงนี้ไปเอาบุญนะครับเนาะห่างหายไป <laughs> ไปบุญของพรรษานะเพิ่นมาพี่น้องความแดกแข่งมันครับ คำยังไง ตัวบวบเลยครับเนี่ยโอ้ อือหือ หวานจ่วยๆ อืม หอมเจียวพี่น้อง เป็นราดมันเรียบร้อยแล้วครับเนาะ เพื่อเพิ่มความแซ่บ จักหน่อยพี่น้อง หลอดลงไปอีก เข้มข้นไปเลย อือหือ หน่วยยังไงดีพี่น้องไม่ได้กินโดนหรอครับ เห็นหน่วยไงดีไหมครับเลยซื้อมา จิกเผาเส้นไหม มา อืม ถึงเครื่องดีพี่น้อง เข้มข้นสะใจมาก บวบใหญ่ๆครับ อืม อืม หวานช่วยๆคนขนาดครับ กับผักกระถินครับผม ผักกระถินบ้านนะครับ ไปหาเก็บมาบ้าน ถือฝนพายุหันครับได้งาม ถั่วพี่หน่อยงาม จัดไปพี่น้อง อืม โอ้โหพี่น้อง อวบฉ่ำมากเลย สุดยอดเลยครับ หน่วยไม่หน่วยยังไง อื้อหือ สีเขียวๆพี่น้อง มา เข้มข้นมาก อื้อหือ ไปเผาย่างเหนียวพี่น้อง อืม อวบแน่นดีครับพี่น้อง แซ่บมาก ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ได้ขอไปเรื่องสนิทก่อนนะครับเนาะวันนี้ก็ขอลาไปจากพี่น้องพี่ก่อนนะครับสำหรับผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผมเพื่อเป็นกำลังแรงใจโยพาแซ่ไปนำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่ากินมุมมากเกินไปก็ต้องขอตัวขออภัยพี่น้องกันผม ขอบคุณที่ใจไม่ติดตามตัวชมครับสำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายครับพี่น้องพบกันคลิปหน้าครับ